ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเรา ผมไปและคุณมนเป็นผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องที่ได้ยินกันบ่อยมากคำว่า cloud เนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ คำนี้ฮิตจริง ๆ แต่หลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกชัดๆว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ นอกจากแค่ Google Drive หรือ iCloud ที่เราใช้กันอยู่นะคะ
ใช่ครับ คือบางทีเรานึกถึงแค่โกดังเก็บไฟล์ออนไลน์ แต่จริง ๆ แล้ว Cloud Computing มันมีความหมายกว้างกว่านั้นเยอะ วันนี้เราเลยจะมาขุดคุ้ยข้อมูลกันดูครับว่ามันมีกี่ประเภท มีบริการแบบไหนบ้าง แล้วมันมีประโยชน์ยังไงจริง
ค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย Cloud มันเป็นเหมือนเทคโนโลยีพื้นฐานที่เปลี่ยนวิธีที่เราเข้าถึงข้อมูล หรือใช้ทรัพยากรไอทีไปเลยนะคะ คือไม่ต้องซื้อฮาร์ดแวร์
ๆอืม
ไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์เองก็ได้
อือหือน่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเภทของ Cloud ก่อนเลยไหมครับ ในข้อมูลที่เรามีมันพูดถึง Public Cloud Private Cloud แล้วก็มี Local Cloud ด้วย อันนี้น่าสนใจ
ได้เลยค่ะ ถ้าแบบง่ายๆนะคะ Public Cloud ก็เหมือนทรัพยากรไอทีขนาดใหญ่เลยค่ะ ที่ใครๆก็ไปเช่าใช้ได้อย่างพวก AWS Microsoft Azure อะไรพวกนี้ จ่ายตามที่เราใช้จริงสะดวกดี
ครับครับเข้าถึงง่าย
ส่วน Private Cloud อันนี้จะตรงข้ามเลย คือสร้างขึ้นมาเพื่อองค์กรเดียวเท่านั้น ควบคุมเองหมดเลย เรื่องความปลอดภัยก็จะมั่นใจได้มากกว่า
อ๋อ แล้ว Local Cloud ที่ว่าล่ะครับ
Local Cloud นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะในบ้านเรา คือเซิร์ฟเวอร์มันตั้งอยู่ในประเทศนั้นๆ เลย อย่างของไทยก็มีผู้ให้บริการหลายเจ้า จุดเด่นคือเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล คือข้อมูลมันอยู่ในประเทศไงคะ แล้วก็อาจจะเรื่องราคาด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันมีเรื่องกฎหมายหรือข้อกำหนดเรื่อง Data Sovereignty เข้ามาเกี่ยวด้วยสินะครับ ว่าข้อมูลต้องอยู่ในประเทศ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะทำให้ผู้ให้บริการในไทยเองก็มีบทบาทมากขึ้น ถึงแม้ขนาดอาจจะยังสู้ระดับโลกได้ แต่ก็ตอบโจทย์เฉพาะทางได้ดีกว่าค่ะ
ชัดเจนครับทีนี้พอรู้ประเภทแล้ว รูปแบบการให้บริการล่ะครับ IaaS PaaS SaaS ที่เราได้ยินบ่อยๆ อันนี้ตามข้อมูลมันต่างกันยังไงในเชิงการใช้งานจริง ๆ ครับ
ค่ะสามคำนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ในการใช้บริการคลาวด์เนี่ย เริ่มที่ IaaS ก่อนนะคะ หรือ Infrastructure as a Service
ครับ ตัว I
อันนี้เปรียบเหมือนเราไปเช่าโครงสร้างพื้นฐานไอทีเปล่าๆเลยค่ะ เช่น เช่าเซิร์ฟเวอร์เสมือน VM เช่า storage เช่า network ผู้ให้บริการให้แค่ฮาร์ดแวร์พื้นฐานมา เราต้องลง OS ลงแอป จัดการเองหมดเลย
อ๋อ เหมือนได้แค่ตัวเครื่องเปล่าๆ มาจัดการเองหมดเลย
ใช่ค่ะ ข้อดีคือมันยืดหยุ่นมาก อยากทำอะไรก็ได้ แต่ก็ต้องการคนที่มีความรู้มาจัดการเยอะหน่อย ตัวอย่างก็พวก Amazon EC2 Google Compute Engine ค่ะ
ครับผม แล้วถ้าเป็น PaaS ล่ะครับ ตัว P
PaaS หรือ Platform as a Service อันนี้จะก้าวขึ้นมาอีกขั้นค่ะ ผู้ให้บริการจะเตรียมแพลตฟอร์มมาให้พร้อมเลย มีทั้ง Infrastructure มี OS มี Middleware มีเครื่องมือพัฒนามาให้พร้อม
อือหือ
เราแค่เอาโค้ดของเรา เอาข้อมูลของเราไปวาง แล้วก็พัฒนาแอปต่อได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลเซิร์ฟเวอร์หรือ OS เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้สบายขึ้นเยอะเลยสิครับ เหมาะกับนักพัฒนา
ใช่ค่ะ เหมาะมาก อย่างพวก Google App Engine หรือ Heroku นี่ก็เป็น PaaS ค่ะ ลดภาระดูแลระบบไปได้เยอะเลย
เข้าใจครับ แล้วตัวสุดท้าย SaaS ที่เราน่าจะคุ้นเคยสุด
ใช่ค่ะ SaaS หรือ Software as a Service อันนี้คือแบบว่าสำเร็จรูปที่สุดแล้วค่ะ เหมือนเราเช่าใช้ซอฟต์แวร์เขาเลย ผ่านอินเทอร์เน็ต สมัคร จ่ายเงินแล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้ได้เลย
อ๋อ อย่างพวก Microsoft 365 Google Workspace อะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องค่ะ หรือ Salesforce ก็ใช่ ผู้ให้บริการเขาดูแลให้หมดทุกอย่างตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ ระบบปฏิบัติการยันตัวซอฟต์แวร์เลย สะดวกสุดๆ แต่ข้อจำกัดคือเราปรับแต่งอะไรแทบไม่ได้เลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ มันคือการเลือกระหว่างความยืดหยุ่นในการควบคุม กับความสะดวกสบายในการใช้งานนั่นเอง
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการและทรัพยากรของแต่ละองค์กรเลย
ทีนี้พอเรารู้จักประเภทกับรูปแบบบริการแล้ว การใช้งานจริงๆล่ะครับ นอกเหนือจากแค่เก็บไฟล์ที่เราพูดถึงตอนแรก พวก Google Drive Dropbox เนี่ย Cloud มันเอาไปใช้ทำอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นได้บ้างครับ จากข้อมูลที่เราดูมา
โอ้โห ใช้ได้เยอะมากเลยค่ะ นอกจากการจัดเก็บข้อมูล storage แล้วเนี่ย เรื่องเด่นๆ เลยก็คือการประมวลผล compute
Compute ยังไงครับ
ก็คือการเช่าใช้พลังประมวลผลค่ะ เช่น CPU RAM จากผู้ให้บริการคลาวด์ สมมุติเราอยากจะทดสอบระบบใหม่ หรือรันโปรแกรมที่มันกินทรัพยากรเยอะๆ ชั่วคราว เราก็ไปเช่า Compute Power บนคลาวด์ได้ ไม่ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์แพงๆ มาตั้งเอง
อ๋อ อย่างพวก Amazon EC2 หรือ Google Compute Engine ที่พูดถึงตอน IaaS
ใช่เลยค่ะ พวกนั้นล่ะค่ะทำให้องค์กรสามารถทดลองอะไรใหม่ๆ หรือรับโหลดหนักๆ ช่วงสั้นๆ ได้ โดยไม่ต้องลงทุนเยอะ พอหมดความจำเป็นก็แค่เลิกเช่า ประหยัดไปเยอะ
โห ยืดหยุ่นดีจังครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
อีกอย่างที่นิยมมาก ๆ ก็คือการจัดการฐานข้อมูล Database ค่ะ สมัยก่อนการตั้งค่า ดูแล Backup ฐานข้อมูลเนี่ยมันยุ่งยากซับซ้อนมากนะคะ
จริงครับ เรื่องใหญ่อยู่
แต่พอมีบริการ Database บนคลาวด์อย่างพวก Amazon RDS หรือ Google Cloud SQL เนี่ย มันทำให้การสร้างและจัดการฐานข้อมูลง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ คลิกไม่กี่ทีก็ได้ฐานข้อมูลพร้อมใช้งานแล้ว ผู้บริหารดูแลเรื่องน่าปวดหัวให้เยอะเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว Cloud นี่มันช่วยลดภาระด้านเทคนิคไปได้เยอะเลยนะครับ ทำให้นักพัฒนาหรือทีมไอทีมีเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นได้มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ นี่เป็นเหตุผลหลักๆ เลยที่องค์กรยุคใหม่หันมาใช้คลาวด์กันมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามเรื่องประโยชน์ ทำไมองค์กรถึงนิยมใช้กันนัก นอกจากเรื่องลดภาระทางเทคนิคแล้ว มีอะไรอีกบ้างครับที่เป็นจุดเด่นสำคัญสำคัญเลย
ประโยชน์หลักๆ ที่เห็นชัดเจนจากข้อมูลเลยนะคะ อย่างแรกคือประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อเอง
ใช่ค่ะ คือมันเปลี่ยนจากที่เราต้องลงทุนก้อนใหญ่ซื้อฮาร์ดแวร์ CAPEX ไปเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนตามที่ใช้จริง OPEX ซึ่งมันบริหารจัดการงบประมาณได้ง่ายกว่า โดยเฉพาะธุรกิจเล็กๆ หรือสตาร์ทอัพเนี่ยทำให้เข้าถึงเทคโนโลยีดีๆ ได้โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล
ครับ เข้าใจได้
ประโยชน์ข้อ 2 ที่สำคัญมาก ๆ คือ ความสามารถในการปรับขนาดหรือ scalability ค่ะ
อ๋อ ที่ว่าเพิ่มลดทรัพยากรได้ตามต้องการ
ใช่เลยค่ะ สมมติว่าธุรกิจเราโตเร็วมาก ต้องการเซิร์ฟเวอร์เพิ่มด่วน ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ต้องรอสั่งซื้อ รอติดตั้งนานเลยใช่ไหมคะ
ครับหนาเลย
แต่ถ้าใช้ Cloud เนี่ย เราสามารถเพิ่มทรัพยากรเช่น CPU RAM Storage ได้แทบจะทันทีเลย หรือถ้าช่วงไหนใช้งานน้อยก็ลดขนาดลงมาได้ จ่ายน้อยลง อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ ที่ระบบเดิมๆให้ไม่ได้
โหอันนี้เป็นข้อได้เปรียบใหญ่จริง ๆ ครับ
และสุดท้ายค่ะ คือการเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา accessibility ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต เราก็ทำงานหรือเข้าถึงข้อมูลของเราได้จากทุกที่ในโลก มันไม่ใช่แค่สะดวกนะคะ แต่มันเปลี่ยนรูปแบบการทำงานไปเลย
ทำให้เกิดพวก remote working หรือ hybrid work ที่เราเห็นกันเยอะ ๆ ในปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้องค์กรมีความคล่องตัวมากขึ้น ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้นค่ะ
สรุปแล้ว Cloud นี่มันเป็นมากกว่าแค่ที่เก็บไฟล์ออนไลน์จริง ๆ นะครับ แต่มันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์เลย ที่ช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพ ลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้ธุรกิจได้อย่างมหาศาล
ใช่เลยค่ะ มันเปลี่ยนวิธีคิด วิธีทำงานเกี่ยวกับไอทีไปเลย ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจในยุคดิจิทัลนี้มาก ๆ ค่ะ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แต่พอเราพูดถึงการเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ๆ จากทุกที่แบบนี้ มันก็อดคิดถึงอีกมุมไม่ได้เหมือนกันนะครับ
มุมไหนคะ
ก็คือ ในเมื่อข้อมูลสำคัญของเรา ทั้งข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลธุรกิจ มันไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่เราตั้งอยู่ในออฟฟิศหรือในคอมพิวเตอร์ของเราโดยตรงแล้ว แต่มันไปอยู่บนคลาวด์ซึ่งเราก็ไม่รู้แน่ชัดว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่ หรือใครดูแลมันบ้าง
อ๋อ ประเด็นเรื่องความปลอดภัยกับความเป็นส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนกับว่าความสะดวกสบายที่ได้มาเนี่ย มันก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ ๆ หรือเปล่า ในเรื่องการควบคุม การปกป้องข้อมูลสำคัญของเราเมื่อมันไม่ได้อยู่ในที่ที่เราจับต้องหรือควบคุมได้โดยตรงเหมือนเดิมแล้ว อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญให้เราเก็บไปคิดต่อกันนะครับ ว่าเราจะสร้างสมดุลระหว่างประโยชน์ของ Cloud กับการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลเราได้ยังไง
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ